โอ้ พากันไปลอยกระทงบ่
ดีลอยกระทงมันรถติด
ติดไฟเขียวนี่แปดเทื่อแล้ว บ่ทันได้ไปอยู่นี่ พากันไปหาลอยกระทงพี่น้องเอ้ย
ลอยตรงไหนไม่รู้ มันจิหลงทางบ่วะ
วันเพ็ญเดือน 12
ลงสะพานมากันหลาย นี่ก็หลาย แทรกขึ้นเขานี่นะ ติดหม่องแทรกขึ้นเขา
ย่านแต่มอไซค์นี่แหละ จะไปเหยียบมอไซค์ ไปก็ไปเลย จะมาขับรถคุยกัน เออ
โทรศัพท์อยู่
ไม่อยากจะด่านะ
โอ้ ไฟแดงนะ
หากินเอ้ย
ระวัง ระวัง
จะไปก็บ่ไปเด้อเดี๋ยวนี้ ย่านแบบนี้แหละ
แม่นอยู่แล้ว
ลงไป ลงไป ลง ลง
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ มันจอดให้เขาไปอยู่นะ เว้ย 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 อย่างมากระมังเบง อ่ะ เขาเลย
นี่
อ่ะ เขาตีออกขวา เขาตีออกซ้ายตัว
บอดสั่งเอาเลย
บอด บอดพอ
บอดใหญ่ บอดพอ
อ่ะ เดี๋ยวมาจบ
อ่ะ มาคุยอยู่นี่แหละ มาเก่าเลย ไฟแดงแวะมาคุยอยู่ฝั่งนี้อีกแล้ว
นัดหมู่ ไปบ่ถือ
เอ้ย
เปิด GPS ตัวบอกหมู่
จะให้ด่านะ
แม่
ดูกูยังเปิดบ่เป็น
แม่ อย่าสิด่านะ
เอ้า กูมีไฟมา
อย่าสิด่านะ
มีแต่เฮาคันเดียวนะ
ลอยกระทงกันหมดแล้ว
ก็ไปลอยกระทงกันเนาะ
เออ มาจอดจังล่ะ
เฮ็ดงานแต่เฮานี่ล่ะ
เออ
บ่มีเทศกาลนำหมู่ดอก
เออ เอาเงินก่อน แล้วว่ากัน
ก็หลักวะ หักเบิดแล้วบ่วะ
ประสบการณ์ 20 ปี
เรียบร้อยพี่น้อง ของค่ำคืนนี้ ส่งงานเสร็จเรียบร้อย คืนวันลอยกระทง คนอื่นเขาก็ไปลอยกระทงหมด แต่ทางนี้มาทำงาน ยังไม่เลิกงาน ตี 2 คือเก่า เลิกดึกเหมือนเดิม กระทงกระเทิงบ่ได้ลอยนำเขาดอก เฮ็ดงานก่อน เอาเงินก่อนเนาะ เลิกงานตี 2 ถ้าไปก็ไปหาเก็บเหรียญแหละเนาะ <laughs> เป็นจั่งใด
ได้เหงื่อนิดหน่อย
บ่ได้ลอยดอกเนาะ กระทงกระเทิงอะ
ตากบไง
กระทงบ่ได้ลอยนำหมู่ดอก ถ้าไปลอยปีใหม่พุ้น
ลอยแล้ว ลอยบนฟ้าแล้ว
บ่ต้องไปลอย เดี๋ยวพาไปเก็บเหรียญ
ทำมาหากินดีกว่า
ขับไปก็ไปเก็บเหรียญพอดีแหละ พาไปเก็บเหรียญลอยกระทงเขาน่ะ ทำงานก่อน แล้วค่อยไปลอย เงียบกริบ เขาพากันไปลอยกระทงหมดแล้ว เฮ็ดงานสองคนสามคนนี่ละ เรียบร้อย